ก็โอเคนะครับกับสวัสดีมิตรรักชาวเกษตรทุกคนทุกท่านกันนะครับ อยู่กับผมเอ็มคนเดิมเลยนะครับนะซึ่งคลิปในวันนี้นะ เราก็อยู่กันกับเกมที่เรารักอย่าง Anime World Tower Defense กันอีกแล้วนะ
私は。
赤ん坊、オタゲ打ってるぞ。乳児とは思えない綺麗だ。
うちの子。
เย่ก็โอเค เดี๋ยววันนี้เรามาดูตัวละครกับอัปเดตกันอีกแล้วเนาะซึ่งคลิปนี้จะเป็นเซตตัวละคร 3 ตัวสุดท้ายแล้วนะสำหรับอัปเดตควินซี่เนาะถ้าไม่รวมเจ้าเคมปาจินะเพราะว่ากูยังสุ่ม duplicate ไม่ได้เลยเนาะนั่นแหละ ซึ่งนั่นแหละอย่างที่บอกไปนะว่าวันนี้จะมีถึง 3 ตัวด้วยกันสำหรับคลิปนี้เนาะซึ่งตัวละครที่จะมาดูกันในวันนี้ก็จะมีเจ้าตัวแรกเนาะถ้าเรียกชื่อผิดก็ต้องขออภัยจริงๆนะก็คือเราไปจดมาเนี่ยมันชื่อ Liltotto Lamprey เนาะหรือว่าในเกมชื่อว่า The Glutton นั่นเองเนาะซึ่ง stat ที่เรามีนะก็เป็นเลเวลตันอยู่ที่ 30 เนาะแล้วก็ร่างนี้ยังไม่มี Category Leader นะแล้วก็ค่า Modify เนี่ยเป็น 100 ทุกช่องนะแล้วก็ตัวละครน้องแกเนี่ยเป็นตัวละครธาตุสายฟ้านะหรือว่าสีเหลืองนั่นเองนะแล้วก็พี่แกเป็นตัวละครที่มี Passive Red STA นะซึ่ง STA เนี่ยก็คือเหมือนจะเป็นค่าอาหารเนาะเวลาลงโหมด Hard หรือว่า Insane ขึ้นไปเนี่ยมันจะมีเป็นหลอดอาหารเนาะ แล้วก็เป็นตัวละครระดับ SR เนาะสามารถหาได้จากเดทนั่นเองนะแล้วก็ตัวต่อไปก็จะเป็นเจ้า เมนินัสแมอาเลนนะ หรือว่าในเกมชื่อว่า The Power นั่นเองเนาะซึ่ง stat ที่เรามีนะก็เป็นเลเวลตันอยู่ที่ 30 เนาะแล้วก็ไม่มี Category Leader นะสำหรับร่างนี้นะแล้วค่า Modify ก็เป็น 100 ทุกช่องเนาะเป็นตัวละครธาตุสีแดงนะหรือว่า Red นั่นเองนะไม่มี Passive นะแล้วก็เป็นตัวละครระดับ SR นะแล้วก็ตัวต่อไปเนาะก็จะเป็นเจ้านี่นะ ชื่อว่า Candice Catnip เนาะหรือว่าในเกมชื่อว่า Thunderbolt นั่นเองนะ stat ที่เรามีนะก็จะเป็นเลเวลตันอยู่ที่ 30 เนาะแล้วก็ไม่มี Category Leader เหมือนเดิมนะแล้วก็ค่า Modify เนี่ยเลเวล100 ทุกช่องเนาะแล้วก็พี่แกเป็นตัวละครธาตุไม้นะหรือว่าสีเขียวหรือว่า green นั่นเองเนาะแล้วก็ไม่ได้มี passive ติดตัวนะแล้วก็เป็นตัว SR เหมือนเดิมนะซึ่งทั้ง 3 ตัวละครเนี่ยสามารถหาได้จากอย่างที่บอกไปเนาะก็คือ Legend Set ใหม่อย่าง Rune Society นะ ก็เป็นตัวละครระดับ SR นะก็เป็นตัวละครระดับ 6% นั่นเองเนาะก็ประมาณนี้ละกันนะสำหรับการเกิดของเจ้า 3 ตัวนี้นะก็เดี๋ยวเราไปเริ่มดูจากเจ้า Liltotto กันเลยละกันนะว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะ แล้วก็ค่อยๆไล่ตัวไปนะ ก็โอเคนะแล้วก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยละกันนะว่าสำหรับเจ้า The Glutton นะหรือว่าเจ้า Liltotto เนี่ยมันจะเป็นยังไงกันบ้างเนาะซึ่งเดี๋ยวเราไปดูเขาเรียกว่าโมเดลของมันกันเลยละกันนะว่ามันจะเป็นยังไงกันบ้างนะ ก็โอเคนะสำหรับโมเดลก็เป็นประมาณนี้นะก็อย่างที่บอกไปนะว่ากูไม่เคยดู Bleach เนาะ ซึ่งทรงก็เป็น เด็กกินไอติมนะ ซึ่งกูไม่รู้นะว่าพี่แกเนี่ย จริงๆแล้วมันทำอะไรได้นะ แต่ว่าโมเดลเป็นประมาณนี้นะก็ ถือว่าดีนะสำหรับโมเดลตัวละครแบบ SR เนี่ยไม่ได้มีความแบบ 2D จ๋าๆเนาะยังมีแบบความเป็นสามมิติเรื่องของเสื้อเรื่องของหมวกเรื่องของไอติมไอเติมอะไรนะ แล้วก็การยืนไม่ได้แข็งอะไรเท่าไหร่นะ ก็แหละโมเดลเป็นประมาณนี้แล้วกันนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูท่าโจมตีกันเลย ก็โอเคนะสำหรับค่าวางของเจ้า Liltotto เนาะก็อยู่ที่ 700 นะ ก็เดี๋ยววางกันเลย ก็เหมือนพี่แกจะเป็นตัวตีแอร์เนาะ ปึ๊บ ก็โอเคนะ damage ต้นจะอยู่ที่ 1,500 นะ แล้วก็ระยะจะอยู่ที่ 40 เนาะ SPA หรือความเร็วโจมตีอยู่ที่ 4 วินะ วางขั้นแรกเนาะตีเป็นแบบ circle ค่อนข้างที่จะเล็กนะ แล้วก็ตีแอร์เลยเนาะเพราะว่าเป็นตัวยืนเขานั่นเองนะ แล้วก็มี passive เป็น Red STA นั่นเองเนาะก็เดี๋ยวเรามาดูท่าโจมตีกันหน่อยละกัน <coughs> ก็การโจมตีเนาะเหมือนจะใช้เป็นธนูปะ ปึ้ง ก็เหมือนจะเป็นธนูนะ แต่รูปร่างธนูอ่ะคล้ายๆกับไอ้ที่กับดักหมีเลยนะ ก็นั่นแหละอย่างที่บอกไปนะว่ามันคล้ายๆกับกับดักหมีเนาะสำหรับเรื่องธนูของมันนะ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับไอติมวะ ไม่เข้าใจ นั่นแหละท่าแรกเป็นประมาณนี้แล้วกันเนาะก็เดี๋ยวอัพเลย <coughs> ก็โอเคนะขั้นต่อไปเนาะชื่อท่าว่า Quincy Arrow เนาะตีเป็นแบบ Circle นะ ก็จะบวก damage เป็น 2,720 เนาะแล้วก็บวกระยะไปอีก 6 นะ แล้วก็บวก SPA ไปอีก 1 เนาะก็จะตีเป็น 5 วินั่นเองนะ ใช้ค่าอัพไปที่ประมาณ 2,300 นะ ก็เดี๋ยวอัพเลยละกัน ปึ๊บ โอเค ก็ Circle จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึงนะ ถ้าโจมตีเนาะก็จะเป็นการเขาเรียกว่า พุ่งเข้าไปยิงธนูใส่นั่นเองนะ เอ้ยท่าสวยนะท่าสวยนะ ถือว่าแอนิเมชันค่อนข้างสวยเลยนะปุ๊บ เปี้ยวก็จะเป็นการแบบกระโดดพุ่งขึ้นไปแล้วก็ยิงธนูนะ ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ทำแอนิเมชันกับ particle ได้สวยนะ ในตัวละครระดับ SR ก็เดี๋ยวอัพต่อแล้วกันเนาะ ปึ๊บปึ๊บก็โอเคนะสำหรับร่าง SR ร่างนี้มีอยู่แค่ 2 ท่าเนาะซึ่ง damage อัพตันเนี่ยจะอยู่ที่ 19,770 นะ แล้วก็ระยะจะอยู่ที่ 70 เนาะ SPA หรือความเร็วโจมตีอยู่ที่ 5 วินะ อัพตันตีไปแบบ Circle กลางๆนะ แล้วก็อัพตันตีแอร์เนาะ แล้วก็มี passive เป็นตัว Press STA นั่นเองนะ ก็เดี๋ยวลอง buff เลยแล้วกัน ปั๊บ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  buff น้องไอปั๊บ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  ก็โอเค พอ buff แล้วเนี่ย damage จะอยู่ที่ 44,490 เนาะ แล้วก็ระยะจะอยู่ที่ 70 นั่นเองนะ ก็นั่นแหละประมาณนี้ละกันเนาะสำหรับเจ้า Liltotto ร่างยังไม่ evo นะ ก็เดี๋ยวเราไป evo กันเลยละกันเนาะ ก็โอเคนะ แล้วก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยแล้วกันนะว่าสำหรับเจ้า Liltotto เนี่ย หลังจากที่เราทำการ evo ขึ้นมาแล้วเนี่ย มันจะเป็นยังไงกันบ้างเนาะ ก็เดี๋ยวเราไปดูโมเดลกันเลยแล้วกัน ก็โอเคนะสำหรับโมเดลก็เป็นประมาณนี้นะสำหรับร่างที่ evo ขึ้นมาแล้วเนี่ย เหมือนพี่แกจะเป็นแบบนี้นะ เหมือนจะเพิ่มเป็นปีกขึ้นมานะ แล้วก็จะมีอะไรไม่รู้ว่าเป็นวงๆอยู่บนหัวนะ แล้วก็ตรงแขนก็จะมีเหมือนเป็นมงกุฎปะ ไม่รู้อะอะไรก็ไม่รู้นะอยู่ตรงแขนนะ แต่แล้วก็ร่างนี้พี่แกไม่กินไอติมแล้วนะ ก็สำหรับร่างนี้นะโมเดลถือว่าเท่เนาะ โดยเฉพาะไอ้เรื่องออร่าของปีกมันอะคือมันก็สวยนะ มันคล้ายๆไอ้คิริโตะร่างที่เป็น Starburst Stream มั้งไม่รู้อะ ก็นั่นแหละไปประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับเรื่องของโมเดลนะ ก็เดี๋ยวไปดูท่าโจมตีแล้วกันเนาะ ก็โอเคนะสำหรับค่าวางนะ ก็จะอยู่ที่ 1,200 เนาะ ก็เดี๋ยววางกันเลย ก็โอเคยังเป็นคงเป็นตัวยืนเขาเหมือนเดิมนะ ปึ๊บ ก็โอเคนะ พอวางปุ๊บก็จะมีท่าลงประมาณนี้นะ ก็จะมีเหมือนเป็นเสาอะไรไม่รู้นะ โอ้ ก็สำหรับ damage ต้นเนาะก็จะอยู่ที่ 4,080 นะ แล้วก็ระยะจะอยู่ที่ 44 เนาะ SPA หรือความเร็วโจมตีอยู่ที่ 5 วินะ วางขั้นแรกตีเป็นแบบครึ่งวงกลมนะ แล้วก็เป็นตัวตีแอตั้งแต่ขั้นแรกนะ เพราะว่ามันเป็นตัวยืนเขา แล้วก็มี passive เป็นตัว Press ATK เหมือนเดิมนะ แล้วก็สำหรับร่างที่ evo ขึ้นมาแล้วเนี่ย ก็จะมีเป็นวงเล็บเป็นโวลนะ เหมือนกับเจ้าซูเปอร์สตาร์นั่นเองนะ ก็สำหรับท่าโจมตีเนาะ ก็เหมือนจะเป็นการใช้อะไรไม่รู้นะ ที่คล้ายๆกับปีกมันอะฟาดใส่มอนเนาะ ประมาณนั้น ที่คล้ายๆกับปีกเลยอะเนี่ย เป็นมีดมั้งไม่รู้ว่ะ แต่มันเหมือนจะเสกมาจากแขนนะ ปุ๊บ ประมาณนั้น แล้วก็ฟาดไปนะ ทีนี้ ประมาณนั้น particle สวยนะแอนิเมชันก็ดี ก็เดี๋ยวขออัพต่อแล้วกัน ปุ๊บ ปุ๊บ โอเค ขั้นต่อไปเนาะชื่อท่าว่า Quincy Bite นะ จะเป็นแบบ Circle เนาะ ก็จะบวก damage เป็น 7,804 นะ แล้วก็บวกระยะไป 6 นะ แล้วก็บวก SPA ไปอีก 1 เนาะ ก็จะตีเป็น 6 วินะ ใช้ค่าอัพไปที่ประมาณ 3,600 นะ ก็เดี๋ยวอัพเลย ปุ๊บ ก็ตีเป็น Circle นะ โอเค ก็จะเป็นการแบบพุ่งขึ้นไปบนฟ้านะ แล้วก็ยิงมงกุฎ ใส่มอนเนาะ ประมาณนั้น แอนิเมชันอาจจะธรรมดาไปหน่อยนะสำหรับขั้นนี้ปุ๊บ แล้วก็สำหรับเรื่อง particle อะไรก็ดูดีนะ ปุ๊บ เนี่ยยิงเป็นมงกุฎไปเนาะ แล้วก็จะมีเป็นเอฟเฟกต์เหมือนระเบิดนะ ปุ๊บ ตึ้ง ประมาณนั้น อีกทีสิ ปุ๊บปุ๊บ นั่นแหละ ยิงเป็นมงกุฎนะ ก็เดี๋ยวขออัพต่อเลยแล้วกัน ปุ๊บ ปุ๊บ โอเค ขั้นต่อไปเนาะชื่อท่าว่า Quincy Trap นะ ก็ตีเป็น Circle เหมือนเดิมนะ ก็จะบวก damage เป็น 15,609 เนาะ แล้วก็บวกระยะไป 6 นะ ใช้ค่าอัพไปที่ประมาณ 6,000 เนาะ ก็เดี๋ยวอัพเลย ปุ๊บ โอเค ก็จะเป็น Circle ค่อนข้างใหญ่เลยนะ เห็นไหม Trap อ๋อ ก็จะเป็นการเสกเหมือนกับดักของหมีเนาะขึ้นมางับมอนนะ เดี๋ยวขอดูแอนิเมชันหน่อย ก็ทำท่าเหมือนเสกอะไรไม่รู้นะ ถือว่าดีนะ ไหนดูของกับดักหมีดิ ปุ๊บ ประมาณนั้น เท่นะ เท่นะ ถือว่าเท่นะ แต่กูไม่เคยดูบลีชเนี่ย เลยไม่ค่อยอินเท่าไหร่ ก็จะเป็นการเสกกับดักหมีขึ้นมางับมอนนั่นเองเนาะ ปุ๊บ ตั้ม ประมาณนั้น ปุ๊บ งำถือว่าทำออกมาได้ดีนะ ก็เดี๋ยวอัพต่อเลยแล้วกันเนาะ ปุ๊บ โอเค ก็พออัพตันแล้วเนี่ย damage จะอยู่ที่ 102,680 เนาะ แล้วก็ระยะจะอยู่ที่ 82 นะ SPA หรือความเร็วโจมตีอยู่ที่ 6 วินั่นเองนะ อัพตันตีไปแบบ circle อาจจะใหญ่นะ แล้วก็เป็นตัวตีแอร์นะ แล้วก็มี passive เป็นตัว Press STA นั่นเองเนาะ ก็เดี๋ยวลอง buff ไปแล้วกัน ว้าย เกรมี่ ก็พอ buff แล้วเนี่ย damage จะอยู่ที่ 231,500 เนาะ แล้วก็ระยะจะอยู่ที่ 99 นะ ส่วน SPA ก็อยู่ที่ 6 วิเท่าเดิมนั่นเองนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับเจ้า Liltotto นะ ก็เดี๋ยวเราไปดูเจ้า Meninas แม็กอาเลนกันต่อเลยแล้วกันนะ ก็โอเคนะ แล้วก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันนะ ว่าสำหรับเจ้าแม็กอาเรนนะ หรือว่า The Power เนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างเนาะ ขอเรียกว่าแม็กอาเรนแล้วกันนะ ชื่อเต็มๆแม่งเรียกโคตรยากเลยนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูโมเดลเลยแล้วกันเนาะ ก็สำหรับเรื่องของโมเดลก็เป็นประมาณนี้นะ พี่แกแม่งเฟี้ยวนะ คือใส่หมวกเอียงอย่างนี้ด้วยไปฮิปฮอปไปเนี่ย คือกูก็ไม่รู้นะว่าจริงๆแล้วเจ๊ตัวนี้เป็นยังไงนะ เพราะว่ากูไม่เคยดูเนาะ แต่ว่าที่ต้องติเลยคือตัวนี้มันชุดเป็น 2D นะ มันติดกับตัวนะ มันแบบ เป็น PNG อ่ะ มันไม่ใช่สามมิติเหมือนไอ้ Liltotto เนาะ แต่ว่าตัวนี้ผมมันสวยดีนะ ผมมันเหมือนเป็นเยลลี่เลยนะ แต่ติดอย่างเดียวคือผมมันดูแข็งไปหน่อยนะ แต่ก็อย่างว่านะ มันเป็นแค่ตัวละครแบบ SR นะ ได้เท่านี้ก็ถือว่าเฟี้ยวเนาะ ก็แหละโมเดลประมาณนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวเราไปดูท่าโจมตีเลยแล้วกันเนาะ ก็โอเคนะสำหรับค่าวางก็อยู่ที่ 700 นะ ก็เดี๋ยววางกันเลย ปึ๊บ โอเค ก็ damage ต้นเนี่ยจะอยู่ที่ 1,390 นะ แล้วก็ระยะจะอยู่ที่ 40 เนาะ SPA หรือความเร็วโจมตีอยู่ที่ 4 วินะ วางขั้นแรกตีไปแบบลาย AOE เนาะ แล้วก็ตีพื้นอย่างเดียวไม่ตีแอร์นะ แล้วก็ไม่มี passive ติดตัวนะ ก็เดี๋ยวลองดูท่าโจมตีหน่อยแล้วกัน ก็เหมือนจะเป็นการต่อยอีกแล้วนะ เหมือนไอตัวที่เป็นดาวอ่ะ ก็คือง้างหมัดแล้วก็ต่อยนะ ตามชื่อเลยมั้ง The Power อ่ะ ก็คือพลังกายภาพแหละมั้ง ประมาณนี้ อีกทีที่พี่ แต่เสียงดังนะก็เดี๋ยวอัพต่อแล้วกัน ปุ๊บปุ๊บ โอเคขั้นต่อไปเนาะชื่อท่าว่า Rock Throw เนาะตีเป็นแบบ Circle นะก็จะบวก damage เป็น 2,538 นะแล้วก็บวกระยะไปอีก6นะแล้วก็บวก SPA ไปอีก1เนาะก็จะตีเป็น5วินะใช้ค่าอัพอยู่ที่ประมาณ 2,300 นะก็เดี๋ยวอัพเลย ปุ๊บโอ้วงกระจ้อยมาก Rock Throw ก็คือการงัดหินแล้วก็เคลี้ยงใส่มอนนะ เอ้ยแอนิเมชันใช้ได้แอนิเมชันใช้ได้ก็ตีแอร์นะสำหรับ Rock Throw ตีแอร์นะ เดี๋ยวดิตอนงัดหิน ก็เป็นการยกหินขึ้นมาจากใต้ดินนะแล้วก็เฟี้ยงใส่มอนนั่นเองเนาะ เอ้ยเท่นะเท่นะอันนี้เท่นะอันนี้ถือว่าเท่นะ ประมาณนั้นก็เดี๋ยวอัพต่อเลยละกัน ปึ๊บปึ๊บโอเคขั้นต่อไปเนาะชื่อท่าว่า Quincy Arrow นะคือสองท่าแรกมึงใช้หมัดกับยกหินแต่ขั้นนี้มึงมาใช้ธนูซะงั้นน่ะ ตีไปแบบ circle เนาะก็ไม่ได้บวกอะไรเลยนะ <laughs> ไม่ได้บวกอะไรจริงๆนะ ใช้ค่าอัพอยู่ที่ประมาณ 3,300 เนาะก็เดี๋ยวอัพเลย อ๋อบวกเป็นไอ้นี่มา บวกเป็น circle นะแต่ไม่ได้บวก damage หรืออะไรเลยนะ เอ้าแล้วทำไมใช้เป็นธนูเฉยเลยเมื่อกี้ใช้เป็นตีกายภาพอยู่เลยคราวนี้มาเป็น carry แทนซะงั้น คืออะไรวะ <laughs> ไม่เข้าใจอ่ะกูไม่เคยดูอ่ะกูไม่เข้าใจอ่ะ ก็จะเป็นการง้างธนูยิงเนาะ เบื่อแล้วไงใช้กายภาพกูใช้ธนูแม่งเลยนะ ประมาณนี้ถือว่าท่านี้สวยนะ particle สวยใช้ได้เลย ประมาณนั้น ก็เดี๋ยวสรุปเลยละกันเนาะสำหรับ damage อัพตันนะก็จะอยู่ที่ 18,430 เนาะแล้วก็ระยะจะอยู่ที่ 70 นะ SPA หรือความเร็วโจมตีอยู่ที่ 5 วินะพออัพตันตีไปแบบ Circle ถือว่าค่อนข้างใหญ่อยู่นะ แล้วก็ตีแอร์ด้วยเนาะแล้วก็ไม่ได้มี passive ติดตัวนะก็เดี๋ยวลอง buff เลยละกัน ปั๊บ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  แล้วก็ buff น้องไอ ก็โอเคนะพอ buff แล้วเนี่ย damage จะอยู่ที่ 43,140 เนาะแล้วก็ระยะจะอยู่ที่ 85 นะส่วน SPA ก็อยู่ที่เท่าเดิมนั่นเองนะก็ประมาณนี้ละกันเนาะสำหรับร่างแรกของเจ้าแม็กอาร์เลนนะก็เดี๋ยวเราไปดูร่าง Evo ของเจ๊แกเลยละกันเนาะ ก็โอเคนะแล้วก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันนะว่าสำหรับเจ้าแม็กอาร์เรนเนี่ยหลังจากที่เราทำการ Evo ขึ้นมาแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงกันบ้างเนาะก็เดี๋ยวเราไปดูโมเดลกันแล้วกันนะก็โอเคนะสำหรับโมเดลก็เป็นประมาณนี้เนาะก็เหมือนกับเจ้า Liltotto เนาะก็คือมีปีกเพิ่มขึ้นมานะแต่อันนี้ปีกเหมือนจะเป็นรูปหัวใจเนาะแล้วก็ร่างนี้นะพี่แกถือดัมเบลด้วยนะโคตรตึง แม่งกายภาพของแท้เนาะแล้วก็เหมือนตัวนี้จะมี หัวใจเต็มตัวเลยเนาะตรงช่วงขาแล้วก็ตรงช่วงเนี่ยตรงช่วงตัวเนี่ยก็จะเป็นหัวใจนะคือมันเป็นควินซี่หัวใจเหรอหรืออะไรไม่รู้อะกูไม่เคยดูนะกูไม่เข้าใจนะ แต่โดยรวมโมเดลถือว่าดีนะโดยเฉพาะเรื่องของปีกเนาะไอคือ particle ของปีกที่อยู่ข้างในเนี่ยอันนี้คือสวยเลยนะ ก็นั่นแหละโมเดลประมาณนี้ละกันเนาะก็เดี๋ยวเราไปดูท่าโจมตีเลยละกันก็โอเคนะสำหรับค่าวางเนาะก็อยู่ที่ 1,200 เหมือนเจ้า Liltotto เลยนะก็เดี๋ยววางกันเลย นี่ก็จะมีเสาเหมือนกันเลยนะ ก็พอวางปุ๊บเนี่ย damage จะอยู่ที่ 3,260 เนาะแล้วก็ระยะจะอยู่ที่ 44 นะ SPA หรือความเร็วโจมตีอยู่ที่ 5 วิเนาะวางครั้งแรกตีไปแบบลาย AOE นะแล้วก็ตีพื้นอย่างเดียวไม่ตีแอร์นะแล้วก็มี passive ติดตัวเป็น Massive DNG นั่นเองนะก็หลังจาก Evo ขึ้นมาแล้วเนี่ยก็จะมีวงเล็บเป็น World เหมือนเดิมเลยนะเดี๋ยวไปดูท่าโจมตีกันเลย ก็ตีไปกายภาพเนาะก็คือแบบว่า เข้าไปเตะปะ เตะ2รอบอะน่าจะเตะเนาะน่าจะไม่ได้ใช้ดัมเบล ไม่งั้นก็ใช้ดัมเบลฟาดอะสักอย่างหนึ่งอะไม่ใช้ขาเตะก็ใช้ดัมเบลฟาดอะประมาณนั้น แม่งใช้ทรายอย่างกับ bamboo hit โอเคท่าแรกไม่มีอะไรเท่าไหร่เดี๋ยวอัพต่อเลยแล้วกัน โอเคขั้นต่อไปเนาะชื่อท่าว่า Quincy Punch นะตีเป็นแบบ Circle เนาะก็จะบวก damage เป็น 5,676 นะแล้วก็บวกระยะไป 6 เนาะแล้วก็บวก SPA ไปอีก 1 ก็จะตีเป็น 6 วินั่นเองนะแล้วก็ใช้ค่าอัพอยู่ที่ประมาณ 3,600 เนาะก็เดี๋ยวอัพเลย ปุ๊บ ก็ตีเป็น Circle เล็กๆนะแล้วก็ตีพื้นอย่างเดียวจะไม่ตีแอร์นะ ไหน Quincy Punch โอ้แอนิเมชัน bug อย่างเงี้ย อ๋อไม่ bug ไม่ bug ก็เป็นการพุ่งเข้าไปต่อยเฉยๆนะ warp เข้าไปต่อยแบบโง่ๆไม่มีอะไรเท่าไหร่ แค่นั้น ก็แค่นั้นเลยไม่มีอะไรเลย <laughs> ไม่มีอะไรจริงๆนะ ปุ๊บ ท่านี้ธรรมดามากก็เดี๋ยวอัพต่อเลยแล้วกัน ปุ๊บปุ๊บโอเคขั้นต่อไปเนาะชื่อท่าว่า Quincy Arrow เนาะตีเป็นแบบ Circle นะก็จะบวก damage เป็น 11,352 เนาะแล้วก็บวกระยะไป 6 นะแล้วก็ใช้ค่าอัพอยู่ที่ประมาณ 6,000 เนาะก็เดี๋ยวอัพเลย Quincy Arrow ก็ตีแอร์แล้วนะแล้วก็วงค่อนข้างที่จะใหญ่นะสำหรับขั้นนี้ แล้วพี่จะถือดัมเบลทำไมอ่ะไม่เข้าใจไม่เห็นพี่แกใช้ดัมเบลเลย ว่า อะไรอ่ะ bug อีกแล้วเหรอ อ๋อก็คือการพุ่งขึ้นไปบนฟ้าเนาะแล้วก็ยิงธนูลงมานะ ปุ๊บ ประมาณนั้นแล้วก็ bug ด้วย ปุ๊บปุ๊บ ก็คือบางช็อตก็ bug บางช็อตก็ไม่ bug อะไรวะ <laughs> ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเนี่ยอันเนี้ย bug อีกช็อตหนึ่งน่าจะไม่ bug ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ก็ประมาณนั้นนะก็คือการกระโดดขึ้นไปบนฟ้าเนาะแล้วก็ยิงเป็นธนูลงมาเฉยนะ ปั๊บปั๊บ ประมาณนั้นโอ้แอนิเมชันโคตรเร็วเลยนะ เขาน่าจะปรับให้มันยิงช้ากว่านี้สักนิดนึงเนาะ ปั๊บปั๊บปั๊บประมาณนั้นก็เดี๋ยวอัพต่อเลย โอเคอัพตันแล้วส่วนตัวนะคิดว่าแอนิเมชันของไอริวตอโต้อะดูดีกว่าเยอะเลยนะ ซึ่ง damage อัพตันเนาะก็จะอยู่ที่ 75,010 เนาะแล้วก็ระยะจะอยู่ที่ 82 เนาะ SPA หรือความเร็วโจมตีอยู่ที่ 6 วินะแล้วก็อัพตันตีแบบ circle ถือว่าค่อนข้างใหญ่อยู่เนาะแล้วก็ตีแอร์ด้วยนะแล้วก็มี passive เป็นตัวเป็น Massive DMG นั่นเองเนาะก็เดี๋ยวลอง buff เลยละกัน ปั๊บ ปั๊บ buff น้องไอปั๊บปั๊บปั๊บ ก็พอ buff แล้วเนี่ย damage จะอยู่ที่ 168,790 เนาะแล้วก็ระยะจะอยู่ที่ 99 นะส่วน SPA ก็อยู่ที่เท่าเดิมนั่นเองเนาะก็โอเคเดี๋ยวเราไปดูตัวสุดท้ายอย่างเจ้า Candice กันเลยละกันนะว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ ก็โอเคนะเราก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยละกันนะว่าสำหรับเจ้า Candice เนี่ยหรือว่า The Thunderbolt เนี่ยมันจะเป็นยังไงกันบ้างเนาะก็เดี๋ยวเราไปดูโมเดลของพี่แกก่อนเลยละกันนะ ก็โอเคนะสำหรับโมเดลก็เป็นประมาณนี้เนาะก็เป็นเจ๊สายฟ้านะ <laughs> ชัดเจนเนาะพี่แกใช้สายฟ้านะถือขนาดนี้นะแต่ไม่เข้าใจนะทำไมถึงเป็นธาตุไม้เนาะทั้งที่ใช้เป็นสายฟ้านะ ก็โมเดล 2D เหมือนเดิมเนาะไม่ได้มีความน่าสนใจอะไรเท่าไหร่นะน่าสนใจก็คือเรื่องสายฟ้านี่แหละที่ particle มันค่อนข้างเฟี้ยวเลยนะสำหรับสายฟ้าที่เจ๊แกถือนะ ก็นั่นแหละโมเดลก็เป็นประมาณนี้แล้วกันเนาะไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะก็เดี๋ยวเราไปดูท่าโจมตีแล้วกันก็โอเคนะสำหรับค่าวางก็อยู่ที่ 450 เนาะก็เดี๋ยววางกันเลย ปุ๊บ โอเค ก็สำหรับ damage ต้นนะจะอยู่ที่ 1,340 เนาะแล้วก็ระยะจะอยู่ที่ 40 นะ SPA หรือความเร็วโจมตีอยู่ที่ 4 วินะแล้วก็วางขั้นแรกตีไปแบบ circle ค่อนข้างที่จะเล็กเลยเนาะแล้วก็ตีพื้นอย่างเดียวไม่ตีแอร์นะแล้วก็ไม่มี passive ติดตัวเนาะ ไหนลองดูท่าโจมตีหน่อย ก็จะเป็นการ blink เข้าไปใส่มอนนะแล้วก็ใช้สายฟ้าปักใส่นะ เอาสายฟ้าที่พี่แกถือเนี่ยปักใส่มอนนะ ประมาณนั้น ชิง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 แล้วก็ปัก อีกทีดิ ชิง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 แล้วก็ปัก particle สวยนะถือว่า particle สวยก็เดี๋ยวอัพต่อเลย ปุ๊บปุ๊บโอเคขั้นต่อไปเนาะชื่อท่าว่า Quincy Arrow อีกแล้วนะตีแบบลายเนาะก็จะบวก damage เป็น 2,418 นะแล้วก็บวกระยะไปอีก 4 เนาะแล้วก็บวก SPA ไปอีก 1 นะก็จะตีเป็น 5 วินะแล้วก็ใช้ค่าอัพอยู่ที่ประมาณ 1,350 เนาะก็เดี๋ยวอัพเลยปุ๊บก็ตีเป็นลายนะ เอ้ยท่าสวยท่าสวย ชุบชุบ ธนูสายฟ้าเนาะ เอ้ยเท่เท่ ก็จะเหมือนเสกธนูสายฟ้าออกมานะแล้วก็ยิงใส่มอนเนาะ เปียง ตามนั้น ทีนี้ชุบชุบ เปียง อีกที ชุบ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  เปียงโอเค ถือว่าท่านี้สวยเลยนะแอนิเมชันก็ดีนะ particle มันก็สวยนะ เนี่ยเห็นปะยิงเป็นเส้นสายฟ้าออกมานะ แต่เสียดายที่ลายมันเล็กไปหน่อยเนาะก็เดี๋ยวอัพต่อเลยแล้วกัน ปุ๊บ โอเคขั้นต่อไปเนาะชื่อท่าว่า Lightning Strike นะตีไปแบบ Circle นะก็จะบวก damage เป็น 4,836 เนาะแล้วก็บวกระยะไปอีก 6 นะแล้วก็บวก SPA ไปอีก 1 เนาะก็จะตีเป็น 6 วินะใช้ค่าอัพอยู่ที่ประมาณ 2,250 เนาะก็เดี๋ยวอัพเลย ปุ๊บตีเป็น Circle นะแล้วก็ตีแอร์นะ ไหนดูดิ Lightning Strike ฟ้าผ่า <coughs> โอ้โหวิท่าสวยท่าสวย แต่ทำไมตีเป็น circle วะ ก็จะรวมเป็นสายฟ้าเนาะแล้วก็ผ่าใส่มอนนะ ปั๊บปั๊บ ตึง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 เอ้ยท่าสวยนะอันนี้มันควรจะตีเป็น cone ปะ เนี่ยมันไม่น่าจะตีเป็น circle เนาะเพราะว่าท่ามันเหมือนมันพุ่งไปข้างหน้าด้วยอ่ะมันน่าจะเป็น cone นะ โอ้ยท่านี้ particle แม่งสวยว่ะ ชิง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 ประมาณนั้นนะก็เดี๋ยวสรุปไปแล้วกันเนาะ ก็สำหรับ damage อัพตันนะก็จะอยู่ที่ 23,620 นะแล้วก็ระยะจะอยู่ที่ 66 เนาะ SPA หรือความเร็วโจมตีอยู่ที่ 6 วินะอัพตันตีเป็นแบบ Circle นะที่ค่อนข้างจะใหญ่เลยนะแล้วก็ตีแอร์ด้วยนะ แต่ก็ไม่มี passive นั่นเองนะก็เดี๋ยวลอง buff ไปแล้วกัน ปั๊บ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  <coughs> แล้วก็ buff เมอร์ลินปั๊บปั๊บปั๊บ เฮ้ย buff น้องไอ ซึ่งพอ buff แล้วเนี่ย damage จะอยู่ที่ 55,280 เนาะแล้วก็ระยะจะอยู่ที่ 80 นะ SPA ก็อยู่ที่ 6 วินั่นเองเนาะก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเจ้า Candice นะหรือว่า The Thunderbolt นะก็เดี๋ยวเราไปดูร่าง Evo เลยแล้วกันเนาะ ก็โอเคนะ แล้วก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันนะ ว่าสำหรับเจ้า Candice เนี่ย หรือว่า The Thunderbolt เนี่ย มันจะเป็นยังไงกันบ้างนะ หลังจากที่เราทำการ Evo ขึ้นมาแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของโมเดลกันก่อนเลยแล้วกันนะ ก็โอเคเนาะสำหรับโมเดลก็เป็นประมาณนี้นะ ก็มีปีกเพิ่มขึ้นมาอีกแล้วเนาะ แล้วก็พี่แกคราวนี้จะถือสายฟ้าสองข้างแล้วนะ ก็โมเดลคล้ายๆเดิมแหละ ที่เพิ่มมาก็จะมีเป็นเรื่องของปีก แล้วก็ท่ายืนใหม่นะ แล้วก็เรื่องของสายฟ้าที่แขนนั่นเองเนาะ ก็นั่นแหละ โดยรวมเรื่องของโมเดลก็เป็นประมาณนี้นะ ถือว่าดีนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูท่าโจมตีเลยแล้วกันเนาะ ก็โอเคนะสำหรับค่าวางก็อยู่ที่ 2,000 เนาะ ก็เดี๋ยววางกันเลย ปึ๊บ โอเค ก็มีเหมือนเดิมนะ ไอเสาอะไรก็ไม่รู้นะ ก็สำหรับ damage ต้นนะจะอยู่ที่ 7,340 เนาะ แล้วก็ระยะจะอยู่ที่ 50 นะ SPA หรือความเร็วโจมตีอยู่ที่ 4.5 วินะ วางขั้นแรกตีเป็นแบบ Circle เนาะ แล้วก็ตีพื้นอย่างเดียวไม่ตีแอร์นะ แล้วก็มี passive เป็นตัวเป็น Parasite 2 เนาะ ก็จะเหมือนกับเจ้าอาริมะนั่นเองนะ แล้วก็มีวงเล็บเป็นโบลเหมือนเดิมเลยนะ แล้วก็สำหรับร่างนี้นะ คือกูก็ไม่เข้าใจนะว่าตัวอื่นอ่ะ อีโวขึ้นมาแล้วมันไม่มี Category Leader เลยเว้ย แต่ทำไมตัวนี้ถึงมีนะไม่รู้เหมือนกันนะ ซึ่ง Category Leader ก็คือ Lightning Flash เนาะ ก็จะบวก damage 80% นะ แล้วก็บวกลบ SPA ไปอีก 10% นั่นเองนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูท่าโจมตีในละกันเนาะ ก็คล้ายเดิมแหละ ก็คือพุ่งเข้าไปใช้สายฟ้าฟันนะ 1 2 3 ก็จะตี 3 รอบเนาะ แต่ก็ไม่รู้นะว่ากี่ฮิต 1 2 ก็น่าจะ 2 ฮิตปะ 1 2 ก็ประมาณ 2 ฮิตมั้ง 1 2 ประมาณ 2 ฮิต ขอดูอีกทีหนึ่ง 1 2 ก็น่าจะประมาณ 2 ฮิตนะ ก็เป็นการพุ่งเข้าไปฟันนั่นเองนะ ก็เดี๋ยวอัพต่อเลยละกัน ปึ๊บปึ๊บ โอเค ขั้นต่อไปเนาะ ชื่อท่าว่า Thunder Arrow เนาะ ตีเป็นแบบ Circle นะ ก็จะบวก damage เป็น 1855 นะ แล้วก็บวกระยะไป 6 เนาะ แล้วก็ใช้ค่าอัพอยู่ที่ประมาณ 5,000 นะ ก็เดี๋ยวอัพเลย ปึ๊บ ก็ตีเป็น Circle ที่ใหญ่ขึ้นมานิดนึง ไหน Thunder Arrow มันไม่เชิง Arrow อ่ะ มันก็คือการเฟี้ยงสายฟ้าไปนะ ก็คือการเคลี้ยงสายฟ้าใส่มอนนั่นเองเนาะ แต่เสียงดังได้ใจจริงๆ ก็จะเป็นการเฟี้ยงสายฟ้าที่พี่แกถืออยู่ใส่มอนเนาะ ประมาณนั้น Particle สวย Particle สวย แต่แอนิเมชันงั้นๆนะ ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวอัพต่อเลย ปึ๊บปึ๊บ โอเค ขั้นต่อไปเนาะ ชื่อท่าว่า Electric Frost นะ จะเป็นแบบ Circle เนาะ ก็จะบวก damage เป็น 21,710 เนาะ แล้วก็บวกระยะไป 6 นะ แล้วก็บวก SPA ไปอีก 0.9 เนาะ ก็จะตีอยู่ที่ประมาณ 5.4 นะ แล้วก็ใช้ค่าอัพอยู่ที่ประมาณ 8,000 เนาะ ก็เดี๋ยวอัพกันเลย 5.4 อะไรอ่ะ ก็จะเสกเป็นลำแสงอะไรไม่รู้ออกมานะ ไม่มีเสียงด้วย ก็จะเป็น feel แบบว่าเอาสายฟ้ารวมกันน่ะ แล้วก็จะมีเป็นเหมือน เนี่ย น้ำตกสายฟ้าพุ่งลงมานะ คือไม่รู้นะว่ามันคืออะไรนะ แต่ขออย่างนี้กัน <laughs> เนี่ย น้ำตกสายฟ้า ไม่เข้าใจเว้ย ไม่เข้าใจนะ แต่ว่ามันไม่มีเสียงอะประเด็นอะ มันไม่มีเสียง ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับท่านี้นะ ถือว่า particle สวยอีกแล้วเนาะ แต่แอนิเมชันงั้นๆนะ อัพต่อเลย ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค อัพตันแล้ว ซึ่งพออัพตันเนาะ damage จะอยู่ที่ 182,340 เนาะ แล้วก็ระยะจะอยู่ที่ 98 นะ SPA จะอยู่ที่ 5.4 นั่นเองนะ อัพตันตีไปแบบ circle นะ ถือว่าค่อนข้างใหญ่นะ เอาจริงๆว่าทั้ง 3 ตัวตีเป็น circle ที่ค่อนข้างใหญ่หมดเลยนะ แล้วก็ตีแอร์ด้วยเนาะสำหรับอัพตันนะ แล้วก็มี passive เป็นตัวเป็น parasite นั่นเองนะ ก็เดี๋ยวลอง buff เลยแล้วกันเนาะ ปั๊บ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  แล้วก็ buff น้องไอปั๊บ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  ก็พอ buff แล้วเนี่ย รวมกับ category leader เนาะ damage จะอยู่ที่ 412,080 เนาะ แล้วก็ระยะจะอยู่ที่ 119 เนาะ แล้วก็ SPA จะอยู่ที่เท่าเดิมนั่นเองนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับเจ้า Candice นะ หรือว่า The Thunderbolt นะ ส่วนตัวคิดว่ามันเป็นตัวละครที่เก่งสุดๆแล้วนะ ในบรรดา 3 ตัวนี้นะ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ก็โอเคนะ จบกันไปแล้วเนาะสำหรับการมาดูเจ้า 3 หน่อนี้ในอัปเดตของ Quincy นั่นเองนะ ก็อย่างที่บอกไปเนาะส่วนตัวคิดว่าไอ้Candice นะ หรือว่า The Thunderbolt เนี่ย มันดีสุดในบรรดา 3 ตัวนี้แล้วนะ ถ้าสมมติว่าต้องเลือกทำ1ตัวนะ แนะนำให้ทำไอ้ Candice แล้วกันเนาะ ก็นั่นแหละนะ อย่างที่บอกไปนะ ถ้าเรียกชื่อผิดยังไงก็ต้องขออภัยจริงๆนะ ก็แล้วก็วันนี้มันมีอัปเดตใหม่เป็นจูจูสุเนาะ ซึ่งน่าจะประมาณ 5 โมงนะ ไม่รู้นะว่ามันจะอัปเดตทันไหม เพราะว่าช่วงนี้ Roblox ล่มใช่ไหม จริงๆ คลิปนี้ก็จะลงตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะ แต่ว่า Roblox มันล่มนั่นเองเนาะ ก็เลยไม่ได้ลงนะ ก็โอเคประมาณนี้ละกันเนาะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันกับคลิปอัปเดตใหม่ละกันเนาะ ก็สำหรับวันนี้ไปแล้ว bye.